สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนปลาทองปะมาลงมาหน่ยได้พี่น้องเด้อลงมาเบิ่งเครื่องเสือผาน้องพรสีหนุ่งเมื่อบ้านเนี่ยข่อยระย,ยาเนพนหนุ่งเสือบอสักเมื่อนะพี่น้องขึ้นหลดเขาไปเปิดแอร์ผัดเนาะกินเม้นกินน้าข่อยระยะ่อยวิ่นหัวได้พี่น้องไอบบ้บะเหมันเาว้านเาานี้ยว่าวคมจริงเลยอ้าคือเห็นแบบ,แบ,บนี้น่แม่นคนบริสุทธินั่น ค้อนไปใช้ลุงพง์ไปคุดมันบ่ม,นมันไปคุดมันมันมาเห็ดพิชางกินน่ะลุงพงเออเออจบจบทางนี้แหละทางนียคุดนานเด้อเอ<ห>เอได้ปาลาหลายอะไรปลาเราไฟบานแห่ลุงพง์ ไปว่าดีดวยกเออพอได้กินน้อหลวงพงศ์น้อแม่นขมลาวแซ่บได้นี่ปลาเนี่เออเสียดยังกินไงยโอเก้งหมูอืมเราสิแกงถึงแบบแซ่บและอาหารธรรมชาติสดๆแบบนี้เนาะโอ้มีกินมีหย่ำยูแต่นาะมีปูมีปลาในหนองเน้อมอ้พูดอะไรคปติกรโหยข่วยว่าหนิเออมันขนาดนี้ปลาคานเป็นปลาซิวหน่อย Ừ. Đồ đồng phố tỉnh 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 cửa phòng nua hôi xảy hả bông và bậc phong thì nung sửa phun là đây mưa mưa đi đi bỏ ừ. men men nào nào cũng lột vào đây, đây. đấy, hao sẽ lốp đây lùng phong này ừ. sửa bộ sạc nạm cái bộ ạp này bộ váy đây bộ này cứ lột năm đấy ừ. men bò ừ. tông hiệt xã ảm sạ ảm đây ma cả một chữ xăm phí nào này cái cút măn bỏ ไอ้โดนเละจะได้กดไปหาตื้อแหงฮะเราไปตึกแหงเรายัางผมบ่เห็นตะพอนจะน่าทอง<ม>ออเป็เนสะอาดคือทองนะแค่นหนเดะเบิ่งแค่ไหนทองสะอาดจะอ้างนั่นเ<ช>พราเนื้อเห็ดสะอาดเนี่ยตายโลดไปขึ้นหลดมาออื่นมันกินขี้เต่ากุนกุม่ม<ช>เห็ดะอะไรเนาะลุงพงเจ็บกับเข่ากินก้ะพี่น้องเดโอ้ออกแล้วลุงพงอย่ามตัวเลยาไว้ คังเวียเพียงเราไปหวานอยู่ในห่วยวันนี้งบ่เออขาได้กินยอนเนาะอาหารป่าอาหารดงซีม,มาเบิง้งเลือกเบิ้งเครื่องมันว่ามันสักแล้วบเครื่องหั่นเครื่องโบสักก็ให้มันสักไว้ะนะแคบมีบ่ลุงพงนี่ฮะันเดอเออให้มันสักเครื่องสะหัวถูตีนถูมือเด้อลุงพงเด้อเขาจแหละให้มันเห็ดสะอาดสะอางได้ บอกได้ว่าคอยบดเดมมักได้คนบดสะอาดเึ you know ้นรหลดนะอือบเจอก็ได้มาบุอแรงจักไรคั่มไในการส่องมงกันแล้วลุงพงเนาะก็ได้撒เมื่อชอดสรกดจัวก่อนเอาชุดหนาบดดาเชือดหนามเนาะบดได้เมื่ออีกแล้วสุดหนากับลุงพงเลยเาลบัวมันมีโอกาสไปหาห้อกบักพรนวดน่ะถามมันในนิค้นว่ามันมาเดีย เลือกมาเบิงเ่งอะไรมึงมาแซ่สักยองมันหอมแผบนะเนาะยองใส่แผบพึ่งไว้มืงอื่นมันก็แหง้งแม่นบอกลุงพงเนาะลุงพงเห็ดกับเข่ากับน้าแล้วนะเอาเป็นมึงก้องให้ท่ทองใส่มุมแจ้งๆนะเอาขี่ออกเรียบร้อยแล้วแซ่บ,บปเป็นตาแซ่บลุงพงษ์เลยอ้าวว่าหลายๆมาขายเขาหน่อยกวอออูว่ามืงอุ่นน่ามันโอ้โหดีปาเนี่ยมันแซ่ได้เนี่ เออป้าธรรมชาติเราได้มากายเนาะถุบัอือปู้่นนันเ่นนแวจะกินคับวเักโคแล้วโอ้ปาเอามอเนาะไปเลยมีอยู่บ่ทางนั้นนะเอาไห้เราแกกินมาหาเอาดอกเอาแดดทัง ดอกม่ันแดดมันแดดเรเจอเท้าพอนสําผี่น้องเลยลุงพงว่ามันไปหลอกหาคุดมันเขาอยันเพิ่นมายุ่มมายุ่ยเห็ดเพินมายืดอยู่เสือโบซักนุ่งขึ้นรลดน้ำข่อยหนาเรื่องของเรื่องนะน่ะข่อยสีลงมาบอกเพิ่นเพิ่นนั่นอาบน้ำให้เพิ่นซักเครื่องเห็ดผมหอมๆขึ้นหลดขึ้นล่างแน่นะอายบ้านอายเมืองไปข่อยเกา่โมไวคือกันได้พี่น้องเลยเบาเสียเบาไปตามความจริงได้ หายสะอาดเนี่ยกระให้ได้เนาะทองเนาะผู้สะอาดนี่กระบอยอยากไว้ได้อบอกลุงพงไว้อยู่ให้ซักเครื่องไว้เครื่องแต่โนดนดน,นั่นให้ซักเลยมันกระจายเลยทองหล่นแล้วว่เออเอเอ,เอโอ้ป้ายใช่ปะอืมอมอยู่เพื่อนดูซานเนาะบ่นเฝ้าเพื่อนกับผมได้พ่นได้ ข้าเรากระไปเลยมันกินข้าวกับหอยนี่บ่กินข้าวกับวะเนาะต้องกินเลยกับบะหมี่น,นี่พวกชิ้นยังไม่หลงไปโอ้กินข้าวกับบะ,ะหมีน่นบ่มัดเนาะโอ้เงินผู้ได้นี่เงินเราได้ไปเห็นเราไปเ <c oughs> งิน่อได้สี่ันเงิลุงคงไป บอพ่อพ่อ,อ,อสมแมนี่ย,ยันลงมามเมลรบอกมันอยู่เด้อมล็เด้อเออมืดราบอกมาีแล้เอาเมันสักเครื่องไว้เพื่อ,อสักเครื่องสักของอลองบึงดูไปมันมีบ่กเรื่องหนุมน่มมันอ่ะม่เอาไปเลยโอ้ยพมันม่เวลวเลย ขำพุ่นนะขำพุ่นอืมไปขุดมันไปขุดมันแล้วซื้อเชมไปมันปุ๊กยันขี้เข็บครบมึงเลยจะไหน่อมึงมีระยะปาปะมึงแรงจังออกมาหามันใหม่เนาะแมวกับพ่อแม่คนแมวกับหิวเลยนะพนแมวกับระวังแมวกินเด้อลุงพนได้หกเนี่ยนี่แมวหิวอะไรนะแมวกับโอ้ย เไปติมเข่าเข่าใหม่อยู่ได้จลุงพงเออไทเอามหม่เจ้าแม่เอ้ยชื่อเลยอัดไปเถิดผมทางไก่ทางแมวเอาเออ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 เนเออเอเอเอออนอเออออเอออนเเออเอเออ เรียกหลายตูวหลายลุงผอ้นึงมาเองบอกโอ้ยตายแหละเกี่ <c oughs> ยงโกงคือนั่งท้องนะใครแน่ของอยู่ห่วมคอยคนหูจักสะอาดคอยบอกอ,อันยันเสือเล่ๆบสักเลยขึ้นรถน้ำมกับบ่หว่วยเนาะยังไปทางผน อมันกมาลแมวลงพงหิวแหงป้าต่กบาดมันคือมาตลาดุงเอเอากระชีได้ออกขึ้นกอดมือแรงจทีิลงมาใหม่ลงพงหอยกันแล้แน่เอาพริกแหงเบ้ยุบไม่ล้วคองคองเฮานเราจะขึ้นไปเอามางเกสผาาอยู่ในเฮื่นก่อนเนาะเออ บ่เเลาแน่อหอ,อืัวิงไข่หัวชิงเคยคนัน่นตื่นขัดเน,นา้มัดแมนตืข้าหมาห,ห,ห,หมา,าอ,หอยูอยูนีมบุปเขาบุมาแล้วอ่าแมวเรากับพี่น้องพากันหิวองเง,งได้แหละมาหาหน่พรกับาเจอมีแต่เรื่องชีวุลมาใหม่มาเพื่อเสียเวลาเมาื่อยนิไหนเนาะเนาะ Nhà núp phong bay này lúc phong lúc phải xưng gần đơ bay xưng hào đơ náo bay hai hả bay đây hả bay hai hả Phong hai Phong bay hai hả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  bay hai cái bay hai hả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  phải hai hả เออเป็นหนีกันได้ว่าคือว่าขายอันทานอยู่ตรงนี้ว่าจะเป็นหนีเป็นอะไรบ้านฉัก็เห็ขายทานขายเถินอยู่บริอยู่บริเศร้าหาหาเคลื่อนบริอยรอดล่มรอดตายลุงพงษ์เอ้ยเออโบจักแบกไม่โบจักยังคนคนเดียวเออเอาขนมร้อมเมื่อบ้านในกระเช้าเข่า อากินอยู่อันอยู่อันอยู่ที่เข่าเนาะแล้วก็ใช้ให้ตีพ่อชุ่มเจ้านั่นบอกให้ชี้ให้เป็นกระสอบว่าเนี่ยเราอยู่กินเราจังหาเงินซื้อซื้อแต่ของกินเขาไม่ได้ซื้อเนาะหาเป็นในหัวอันนในห้องเขาพอที่ได้กินลงปงเลยใครชอบเออมกเพ็ดเป่งนัวซื้อไว้ให้ยักเพ็ดับเป่งนัวไปขึ้นเอาน้ำพานเอาน้ำก็ได้ยุบลาวทองวอนเข้ากูกูด้ยความ ฮะมันสะเห็ดยังมันสะบุยังหัวป้าคอว่าอยู่ในถังนะบอแม่มันบกินบ่เอาที่อา้าบอสนี่รถขั้นีนจะคือบอขี่ขึ้นเออควันเราบอขี่รถแสดงเออ ก็บาปแล้วนะ้องชีวิตเราก็ขลุกขลุนผู้เดียวทองเอ้ยยามอยากกินละจังหาเนาะของบัหาเพื่อไว้อนาคตโลดนะไรกันยังวะหาไว้โลดของกินของอยากนุงพงนี่ปิ้งแล้วเนาะทองเนาะอ้อมไว้แกงไวนะ้เนาะบังเพชรบุพยพื่อมักเพชรแป้งนัวหามขาดซื่อไว้โลดลุงพงบัดขายทานได้ฮะบ,บ่ต้องให้มันขาดอันนะฮะมันมันของมันจําเป็นเขาต้องได้กินได้ใช้อันนะฮะ หมากเพชรแป้งนัวปลาแดกเกลือเออแนวสำคัญน้ำตาลพี่น้องเลยเล่านั่นคอยก็เมื่อยส่วนแล้วคือกันได้หนิส่วนตลอดเนาะไวจักแนวสีบานาะพี่น้องเนะาะบ่เห็นมันนั่งพอน,นะมือแรงสีลงมาใหม่ีัยยามันมือแรงสีลงมาเบ่งเสือพงเสือผ่าแนะนำให้น้องพอนสะหัวสะหางอาบหน้าบ่อยไม่กินเหม็นกินข้าว่นกระตุ้นกระต้เพื่อจะขึ้นหลดพี่น้องว่าสี่สานอพี่น้องเนาะเอา คลิปนี้เฮากระสีได้เมื่อก่อนเด้พี่น้องเดิมมือแรงสิลงมาใหม่เอาคำคำพูแเละสีหามงจะลงมันหะท้อ,ทองเนาะม่วงนอนเนาะท้องที่ลมเย็นเลยอยากนอนเนาะไปเมื่อพี่น้องไปบา,านาดค่ะ